คุณผู้ชมเคยได้ยินกฎแปลกๆภายในโรงเรียนมาบ้างไหมครับ ซึ่งกฎพวกนั้นทำให้เราอาจจะปวดหัวกับมันมากๆ และอาจจะทำให้เราคิดมากกับมัน โดยที่กฎเหล่านี้มันทำให้เรากลัวเป็นบางทีและบางโอกาส ซึ่งเมื่อสมัยตอนเด็กๆ ผมเองเนี่ยก็คิดว่ากฎเหล่านี้มันทำให้เราใช้ชีวิตภายในโรงเรียนไม่ค่อยสบายมากสักเท่าไหร่ และผมก็เชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมเองก็น่าจะเคยเจอกฎแปลกๆของโรงเรียนมาบ้างไม่มากก็น้อย และในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของกฎต่างๆ ภายในโรงเรียนที่ประเทศญี่ปุ่น ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับนักเรียนคนไหนที่ได้ฟังกฎแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกเลยนะครับว่ามันมีกฎแบบนี้จริงๆด้วยหรอ แต่ละโรงเรียนพวกนี้เนี่ยมันมีอยู่จริงใช่ไหม ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาเนี่ยจะนำกฎแบบนี้มาใช้จริงๆ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ากฎแปลกๆพวกนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง แล้วจะแตกต่างจากโรงเรียนบ้านเราหรือเปล่า โดยเขาเนี่ยนะครับบอกว่ากฎในโรงเรียนประเทศญี่ปุ่นนั้นมีดังต่อไปนี้ครับคุณผู้ชม กฎข้อที่หนึ่ง ในเวลาเรียนเนี่ยมีกฎว่าอนุญาตให้จามได้แค่สามครั้งเท่านั้น หากจามเกินสามครั้งแสดงว่าไม่สบาย ให้นักเรียนคนนั้นไปห้องพยาบาลทันที ซึ่งเมื่อได้ยินแบบนี้แล้ว หลายคนเนี่ยคงจะอุทานออกมานะครับว่านี่มันกฎอะไรกันเนี่ย เพราะว่าจากการจามเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติ อาจจะมีฝุ่นเข้าจมูกของเรา จึงทำให้เราจามออกมา แล้วในต่างประเทศเนี่ยช่วงฤดูใบไม้ผลิก็อาจจะมีคนแพ้เกสรดอกไม้ก็เป็นได้ แต่แบบนี้เนี่ยถ้าใครที่จามบ่อยๆ คงจะต้องได้นอนพักการเรียนไปยาวๆเลยนะครับ กฎข้อที่สอง เวลาจะสั่งน้ำมูกที่โรงเรียนในประเทศญี่ปุ่น ไม่ให้รบกวนเวลาเรียนและรบกวนเพื่อนๆ เขาจะมีกฎว่าให้แบ่งสั่งทีละนิดทีละน้อย ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าการที่เราจะสั่งน้ำมูกทีละนิดทีละน้อย มันทำกันได้ด้วยหรอ กฎข้อที่สาม เวลาเรียนให้นั่งตรงหน้าและต้องห่างจากโต๊ะ สามสิบ เซนเท่านั้น ซึ่งกฎนี้นะครับก็ไม่รู้ว่ามีเอาไว้ทำไมนะครับ แต่ก็คงจะเป็นระเบียบในประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละ เพราะว่าในประเทศไทยของเราคงไม่มีใครมานั่งเอาตลับเมตรเนี่ยวัดความห่างของโต๊ะก่อนเรียนหรอกใช่ไหมครับ กฎข้อที่สี่ การจดโน้ตลงในสมุดต้องใช้ไม้บรรทัดวัดทาบเท่านั้น และจดให้เรียบร้อยด้วย เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาเคร่งเรื่องระเบียบวินัยกันมากๆ และที่ต้องมีกฎแบบนี้ก็เพื่อให้การเขียนหรือว่าการจดเป็นระเบียบเรียบร้อย กฎข้อที่ห้า ห้ามพูดคุยกัน แน่นอนนะครับว่าไม่ว่าจะในระหว่างเรียนหรือว่าตอนพักกลางวันที่โรงเรียนในประเทศญี่ปุ่นนั้นจะมีกฎอยู่ว่าห้ามนักเรียนคุยกัน ซึ่งนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นกฎที่แปลกมากๆ เพราะถ้าทำตามกฎนี้แน่นอนว่าโรงเรียนต้องเงียบเป็นป่าช้าแน่ๆ กฎข้อที่หก ห้ามถ่ายรูปตัวหนังสือบนกระดานดำ ซึ่งกฎข้อนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน หรืออาจจะเพราะว่าครูเนี่ยกลัวนักเรียนเอาไปดูในตอนสอบหรือเปล่า สำหรับกฎข้อนี้นะครับใครที่รู้เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกต่อกับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ กฎข้อที่เจ็ด ห้ามอวดคนอื่นว่าเมื่อคืนอ่านหนังสือ ซึ่งนี่นะครับก็เป็นกฎที่ส่วนตัวผมมองว่ามันแปลกมากๆแล้วนะครับจริงอยู่ว่าเราเนี่ยไม่มีเหตุผลจำเป็นอะไรเลยที่จะต้องบอกเพื่อนๆในตอนเช้าว่าเมื่อคืนเนี่ยเราทำอะไรมาบ้าง แต่ก็ไม่จำเป็นที่ทางโรงเรียนจะต้องมาออกกฎข้อห้ามแบบนี้เลย กฎข้อที่แปด ห้ามถามคำตอบจากเพื่อนหรือครูในห้องสอบเด็ดขาด ซึ่งกฎข้อนี้แน่นอนนะครับว่าในไทยของเราเขาก็มีอยู่ มีข้อห้ามเหมือนกัน เพราะว่าหากเราสอบเนี่ยเราก็ไปถามกับเพื่อน หรือว่าถามครูมันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมครับ แต่เรื่องแบบนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่าตอนสอบไม่ควรที่จะไปถามใคร แล้วผมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไมโรงเรียนที่ญี่ปุ่นถึงออกกฎแบบนี้มาด้วย กฎข้อที่เก้า ห้ามพับแขนเสื้อขึ้นเด็ดขาด สำหรับชุดนักเรียนญี่ปุ่นนั้น ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็จะเห็นว่าเขาใส่กระโปรงกับเสื้อแขนยาว ส่วนผู้ชายนั้นก็จะเป็นชุดสีดำ กางเกงขายาวกับเสื้อแขนยาวไปเลย และที่ทางโรงเรียนญี่ปุ่นเขาห้ามพับแขนเสื้อ นั่นก็เพราะว่ามันดูเหมือนนักเลงแค่นั้นเองนะครับ แต่จะเป็นนักเลงหรือว่าเป็นนักเรียนก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับชุดหรือว่ายูนิฟอร์มของโรงเรียน มันอยู่ที่ตัวของนักเรียนนั่นแหละครับ กฎข้อที่สิบ ห้ามเอาแผ่นรองเขียนมาใช้เป็นพัด และกฎข้อนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นกฎที่แปลกอีกข้อหนึ่งเช่นเดียวกันที่ผมอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง คือในโรงเรียนญี่ปุ่นนั้นนะครับเขาจะมีกฎข้อห้ามเอาแผ่นรองเขียนเนี่ยมาเป็นพัด ไม่เช่นนั้นจะถูกทำโทษหน้าห้องเรียนทันที ซึ่งสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะอะไร อันนี้ผมก็ไม่สามารถอธิบายได้ แต่มันก็เป็นกฎที่มีอยู่จริงในโรงเรียนของประเทศญี่ปุ่น กฎข้อที่สิบเอ็ด นักเรียนทุกคนต้องปรบมือ โดยในประเทศญี่ปุ่นนั้นสำหรับนักเรียนเมื่อเห็นอาจารย์เดินเข้ามาสอน ก็จะต้องทำการปรบมือต้อนรับอาจารย์ทุกครั้ง และทุกวิชาที่อาจารย์เดินเข้ามาสอนในห้องเรียน ซึ่งนี่นะครับมันก็เป็นกฎแปลกๆที่มีอยู่จริงในประเทศญี่ปุ่น และแน่นอนว่าผมก็สงสัยมากๆว่าพวกเขาเนี่ยมีเหตุผลอะไรทำไมต้องให้นักเรียนปรบมือ หลังจากที่ผมได้ไปหาข้อมูลมาก็พบว่าการที่นักเรียนเนี่ยนะครับปรบมือต้อนรับอาจารย์ตอนเข้าสอนในประเทศญี่ปุ่น มันจะทำให้อาจารย์ที่เดินเข้ามาสอนนั้นรู้สึกดีขึ้น แน่นอนนะครับว่ามันเป็นมารยาทที่เราควรจะทำ แต่เหตุผลที่บอกว่านักเรียนปรบมือแล้วจะทำให้อาจารย์ที่เข้ามาสอนนั้นรู้สึกดีขึ้น ผมว่าเหตุผลนี้มันก็ยังไงอยู่นะครับ กฎข้อที่ สิบสอง ห้ามนักเรียนชายแอบมองนักเรียนหญิง สำหรับกฎข้อห้ามนี้คือที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะห้ามนักเรียนชายแอบมองโรงยิมที่ใช้ซ้อมวอลเลย์บอลของนักเรียนหญิง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แค่มองเฉยๆเนี่ยก็ผิดแล้ว ซึ่งสาเหตุที่พวกเขาห้ามนักเรียนชายแอบมองนักเรียนหญิงเนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่สำหรับคนไทยอย่างพวกเรา แต่สำหรับใครที่รู้เหตุผลเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์ในช่องแสดงความคิดเห็นเพื่อบอกกับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ กฎข้อที่ สิบสาม ห้ามแกล้งทำเป็นจมน้ำตอนเรียนชั่วโมงว่ายน้ำเด็ดขาด เพราะถ้าหากอาจารย์รู้เนี่ยก็จะโดนทำโทษและหักคะแนนทันที กฎข้อที่ สิบสี่ เวลาเล่นกีฬาหากวิ่งเข้าเส้นชัยไม่ได้ในเวลาที่กำหนดก็จะถูกทำโทษ โดยให้วิ่งเพิ่ม ซึ่งนี่นะครับก็เป็นกฎแปลกๆที่น่าจะแปลกมากๆ เพราะว่าขนาดวิ่งทำเวลาเนี่ยยังไม่รอดแล้ว ถ้าหากอาจารย์จะให้วิ่งเพิ่มเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่ไหวเอานะครับ กฎข้อที่ สิบห้า เพื่อไม่ให้นักเรียนแตกตื่นตกใจเวลามีผู้ต้องสงสัยเข้ามาในโรงเรียน อาจารย์เนี่ยก็จะประกาศว่ามีของมาส่งด่วน และเมื่อได้ยินประกาศแบบนี้แล้ว ก็ให้นักเรียนและอาจารย์อพยพกันอย่างเงียบๆ ห้ามแตกตื่นโดยเด็ดขาด กฎข้อที่ สิบหก ห้ามมองระหว่างขาของเพื่อนต่างเพศ และยังรวมไปถึงห้ามจินตนาการใดๆทั้งสิ้น สำหรับกฎข้อนี้นะครับ มันก็แบบว่าแปลกจริงๆใช่ไหมครับ คือห้ามแม้กระทั่งเราใช้จินตนาการใดๆทั้งสิ้นด้วย แล้วทีนี้หากมีนักเรียนคนไหนกำลังจินตนาการแปลกๆอยู่ อาจารย์เนี่ยจะรู้ได้ยังไงครับ กฎข้อที่ สิบเจ็ด ห้ามนักเรียนจู๋จีกันในที่ที่อาจารย์เนี่ยมองเห็น แต่ให้ไปที่อื่นตรงที่อาจารย์มองไม่เห็น สำหรับกฎแบบนี้เนี่ยผมก็งงมากๆ ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรแบบนี้ในประเทศญี่ปุ่นเลย กฎข้อที่ สิบแปด ห้ามนักเรียนที่เป็นแฟนกันกลับบ้านด้วยกันเด็ดขาด โดยให้แยกย้ายกันกลับเอง กฎข้อที่ สิบเก้า เวลามาโรงเรียนให้นักเรียนชายลงรถที่สถานีที่หนึ่ง ส่วนนักเรียนหญิงให้ลงสถานีที่สอง ซึ่งถ้าหากจะให้อธิบายนะครับ ก็คงจะประมาณว่าพวกผู้ชายเนี่ยให้ลงตรงนี้เลย และพวกผู้หญิงนั้นก็ไปลงตรงโน้น ก็คงจะประมาณนี้มั้งครับคุณผู้ชม แต่สาเหตุที่เขาตั้งกฎแบบนี้เพราะอะไรเนี่ย ก็คงจะต้องหาคำตอบกันต่อไปนะครับ เพราะผมเองก็ไม่ทราบเช่นเดียวกัน กฎข้อที่ ยี่สิบ หากต้องการจะคุยกับเพื่อนเพศตรงข้าม ให้กรอกข้อมูลลงในใบขออนุญาตพูดคุย ไปยื่นกับอาจารย์ เมื่อได้รับอนุญาตแล้ว ให้ไปคุยกันได้ที่ห้องสนทนา ที่อาจารย์นั้นจัดเตรียมเอาไว้ให้ อันนี้ก็ถือว่าแปลกอยู่นะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับกฎข้อนี้ กฎข้อที่ ยี่สิบเอ็ด หากไม่มีเหตุผลจำเป็น ห้ามนักเรียนกับอาจารย์คบเป็นแฟนกันเด็ดขาด แล้วถ้าหากมีเหตุผลที่จำเป็น ฝ่ายปกครองจะต้องคุยกันอีกที กฎข้อที่ ยี่สิบสอง เวลาคุยกับอาจารย์ต่างเพศต้องอยู่ห่างกันอย่างน้อย หนึ่ง เมตร กฎข้อที่ ยี่สิบสาม ห้ามโทรไปบ้านเพื่อนต่างเพศ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ซึ่งกฎข้อนี้นะครับก็ถือว่าแปลกอีกนะครับ สมมติว่าเราเนี่ยจะโทรหาเพื่อน แต่เจอกฎข้อนี้เข้าไป แล้วจะติดต่อเพื่อนยังไงดีล่ะครับทีนี้ กฎข้อที่ ยี่สิบสี่ ห้ามปิดเรื่องที่คบกันเป็นความลับเด็ดขาด เพราะถ้ารู้ทีหลังวันรุ่งขึ้นจะโดนประกาศหน้าเสาธงให้รู้กันทุกคน กฎข้อที่ ยี่สิบห้า หากจะคบใครเป็นแฟนเนี่ยจะต้องนัดพูดคุยกับผู้ปกครองทั้งสองฝ่าย กฎข้อที่ ยี่สิบหก ห้ามคบกันเป็นแฟนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากทั้งพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายและก็อาจารย์ กฎข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ผู้จัดการชมรมกีฬาต้องคิดว่าคนในชมรมทุกคนเป็นแฟนของตัวเอง ห้ามคบกับใครคนใดคนหนึ่งในชมรม เรียกได้ว่าเป็นแฟนกันทั้งชมรมเลยทีเดียว ซึ่งกฎข้อนี้ก็น่าจะหมายความว่าอย่าดูแลใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ แต่จงดูแลทุกคนให้เท่าเทียมกัน กฎข้อที่ ยี่สิบแปด ห้ามเอาช็อกโกแลตมาให้กันในวันวาเลนไทน์ กฎข้อที่ ยี่สิบเก้า ห้ามถ่ายรูปคู่กับเพศตรงข้ามโดยเด็ดขาด ถ้าหากจับได้ก็อาจจะโดนตัดคะแนนเลย และกฎข้อที่ สามสิบ ข้อสุดท้าย ห้ามไม่ให้ผู้ชายเนี่ยมาส่งหรือว่ามารับที่โรงเรียน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือกฎแปลกๆของโรงเรียนในประเทศญี่ปุ่นที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟัง โดยกฎแปลกๆในประเทศญี่ปุ่นมันยังมีอีกเยอะแยะมากมาย แต่ผมยกตัวอย่างมาให้คุณผู้ชมฟังแค่ สามสิบ ข้อก่อนเท่านั้น ต้องบอกเลยนะครับว่าที่ประเทศญี่ปุ่นมีกฎเยอะแยะมากมาย และล้วนแล้วแต่เป็นกฎที่คนไทยอย่างพวกเราเนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่มันก็เป็นกฎที่มีอยู่จริงในประเทศญี่ปุ่น โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ หากชอบใจหรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Coiner กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาล่ะครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ